สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆป้านาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็จะกลับมายันกระต๊อบร้างที่ผมเคยโดนเล่นหนัก ที่จนผมต้องวิ่งกลับบ้าน วันนี้ผมก็เลยจึงจะมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงหรือหกโมงกว่าๆคือผมเดินหาอันนี้ต้องนานแล้วนะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปพวกผมผมต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ตอนนี้ผมเดินมาได้สักพัก ผมคิดว่าทางนี้คุ้นมากนะ เหมือนผมมา รอบที่แล้วเลย คือคืนนี้ผมเอาของกินมาด้วย ผมก็ลืมบอกไปมีมาม่า เอ้ยใครก่อไฟไว้ตรงนี้นะ เนี่ยทางนะครับ เอ้ยนู่นไง ใช่ไหมใช่ดิ แล้วนู่นก็น่าจะเป็นกองไฟ อันเก่าของผมนะ ที่ผม ได้มาผูกเปนอน โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตผูกเป แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตผูกเปแป๊บหนึ่ง คือคืนนั้นนี้ผมมาคนเดียวนะ ผมโดนเล่น หนักยังใหญ่เลย คืนนี้วันนี้ผมเลยมาใหม่ ผมก็จะกลับมาดูว่ามันคือใครหรือตัวอะไรนะครับ ก็ได้ผูกเปเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลงไป ตักน้ำที่ห้วยเพื่อจะเอามาต้มกินมาม่า น้ำคือใสมากเลย เดี๋ยวล้างมาหม้อก่อนนะ ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวเดินขึ้นไปยังที่พักของผมครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วนะ ยุงเยอะมากด้วย ไฟดับ ผมก็ได้ต้มน้ำแล้ว แล้วก็ก่อไฟติดด้วย น้ำก็น่าจะเดือดแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ผมก็ ทยอยสุ่มไฟ ให้ติด และจะให้น้ำเดือดไวๆนะ ตอนนี้คือหิวข้าวมากเลย ตอนนี้น้ำก็เป็น เดือดอันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใส่มาม่าแล้วนะ เดี๋ยวผมมาม่าตอนนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะตักให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะ อืม คือตักยากมาก เดี๋ยวให้น้ำนะ เดี๋ยวผมก็จะไปวางไว้นู่น ตอนนี้ผมก็ให้เจ้าที่เสืออยู่ข้างหลังผม ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต รับประทานมาม่าก่อนนะ คือตักยากมาก อืม คือร้อนมากเลยนะ ต้องค่อยๆกิน ถ้ารีบกินนี่คือปอกปากพองทันที ตอนนี้ผมก็รับประทานมาม่าเสร็จแล้วนะ ผมก็รับประทานเสร็จผมก็มานอนอยู่ในเปลตอนนี้คือเพลียมากง่วงนอนด้วย เดินมา เดินมาแบบหา หาทางมากระต๊อบนี้ ผมเดิน สองลูกเขาแล้ว กว่าจะมาถึงนี้ คือเหนื่อยแล้วก็ผมเพลียผมก็จะนอนด้วย คืนนี้ผมเจออะไรหรือได้ยินอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกอีกรอบนึงครับอันนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคือยังไม่ได้ยินเสียง หรือได้ เจออะไรเลย คือผมก็คิดว่าคืนนี้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เช้าต้องเดินลงไปข้างล่างอีกนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมสะดุ้งตื่นนะ ผมได้ยินเสียงแต่ผมส่งไปดูตรงต้นไม้นะ คือเสียงจักจั่นโหคือตกใจมาก ก็ได้ยินแต่เสียงจักจั่นตัวที่ร้องให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ มัน ก็เงียบไปผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยวคิดว่าผมจะถ่ายพี่เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะตั้งกล้องนอนนะ ว่า มันจะได้ยินเสียงอะไรหรือได้เจออะไรไหมคืนนี้ เดี๋ยวผมก็ขอลา นอนแป๊บนึงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งละเดี๋ยวผมขอลานอนแป๊บนึงนะครับ อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรพี่พี่ เฮ้ย คือผมสะดุ้งตื่นเลย เสียงอะไร เฮ้ยน้อง เด็ก เฮ้ย น้อง คืนนั้นเลยที่ผมเจอเลย ซ้ายมาเพื่อขวา เฮ้ยน้องเดิน คือผมสะดุ้งตื่นเลยนะ เฮ้ย เสียงใคร น้องเดินไปนู่นแล้วนะ ใครครับ ใครครับ เฮ้ยเขาบอกว่าเขาเคยเตือนผมไปแล้วนะ ใครครับ เฮ้ย เฮ้ยใครครับ ถ้าเป็นคนก็ออกมานะครับ เฮ้ย ของผมก็อยู่ตรงนู้นเอ้ยน้อง อะไรอะ พอนี้ก็เป็น เอ้ย คือผมขนลุกเลยนะดูทุกคน แต่ผมส่งให้ดูคือขนผมลุกเลย เฮ้ย ผมว่าน่าจะไม่ใช่เจ้าที่เพราะเจ้าที่นี่ผมให้กินของครับผมว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ คุณลุงครับ คือแก อยู่ไหนวะ คือได้ยินเสียงแต่น้องอะ เฮ้ย ใครครับ น้องคือ กองนะกอง เอ้ยจากหัวเราะเปลี่ยนเป็นร้องไห้ละ เฮ้ย ไฟก็ยังติดอยู่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตกจากบนต้นไม้เอา เอาแล้วคืนนี้ ผมคิดว่าผมจะมานอนพิสูจน์แบบดีๆนะคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเพราะผมให้ของเจ้าที่กินละ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะรอดูอีกแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าผมไหว้แล้วยังมีเสียงผมจะ หนีและกลับบ้านต่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน คือเสียงมาตลอดเลยนะ ลูกช้าง ขออนุญาต คือเขาไม่ให้ผมไหว้เลยนะ อะไรครับ ลูกช้างขอมานอนดีๆ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เขาเขาไล่ผมนะ เฮ้ย เฮ้ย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  ขนผมลุกละ ดูดู คือขนผมลุกเลย เฮ้ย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  น้องแกจะเอาไม้โยนใส่ผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เก็บไปละ อยู่ไม่ได้ละ คืออีกคนก็ไล่เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเนี่ยย้อนท่าเช้าแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปก่อน อยู่ไม่ได้ละ ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะ ครับทุกคนผมเก็บเปเสร็จแล้ว คือเขาไล่ผมนะเหมือนเขาจะไม่ให้ผมไหว้ด้วย ไป หาทางก่อน เอาผมหาทางก่อนอุ้ย อุ้ยหนามไงว่าละอุ้ย นี่มุดทางนี้ อุ้ย เอ้ยโอ้ย ไปไป ไป โอ้ย ไปไปเดี๋ยวไปเจอข้างนอกกันเลย ผมก็ได้วิ่งออกมาแล้วคืออยู่ไม่ได้เขาไม่ให้ผมไหว้ด้วย คือผมตั้งใจที่จะไหว้แล้วคือผมตั้งใจที่จะมาของทุกอย่างผมก็ให้เขากินนะ น้ำผมก็ให้ขนมผมก็ให้มาม่าผมก็ให้คือเขาไม่ให้ผมอยู่คือไล่ผมตลอด คลิปนี้ ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมต่อไป คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ